วิธีการสร้างผู้ติดตามหลักล้านได้อย่างเร็วที่สุดครับ ตอนนี้เนี่ยผมมีผู้ติดตามใน Facebook เนี่ยอยู่ประมาณ1.7 ล้าน 1.8 ล้านนะครับ ใน TikTok ใน YouTube รวมๆกันเนี่ยประมาณ2ล้าน5ได้ ถามว่าผมทำได้ยังไง วิธีการที่ผมใช้ในการสร้างตัวตนแล้วก็มีผู้ติดตามเยอะขนาดนี้เนี่ยนะครับ เคล็ดลับมาอยู่นี่ฮะ คุณต้องทำให้คนที่ฟังคุณเนี่ยเขาเก่งขึ้นดีขึ้นรวยขึ้นมีความสุขมากขึ้นครับ ทำยังไงฮะ คุณลงคอนเทนต์คุณต้องวางแผนเลยว่าคอนเทนต์นี้ทำให้เขาดีขึ้นไหมคอนเทนต์สอนใจทำให้เขาดีขึ้นคอนเทนต์ทำให้แง่คิดในชีวิตเขาดีขึ้นทำให้เขาเก่งขึ้นได้ไหม คอนเทนต์การให้ความรู้ในแง่มุมต่างทำให้เขารวยขึ้นได้ไหมคอนเทนต์การสอนธุรกิจทำให้เขามีความสุขได้ไหมอาจจะเป็นคอนเทนต์ตลกคอนเทนต์เรื่องเล่าคอนเทนต์เรื่องราวนะครับคอนเทนต์ท่าเต้นทำให้เขามีความสุขมากขึ้นเนี่ยแบบนี้คนจะติดตามคือคนจะไม่ติดตามคุณเพราะว่าเขารักคุณเพราะว่าเขาชอบคุณเพราะว่าตอนแรกเขายังไม่รักไม่รู้จักคุณจะชอบคุณได้ยังไงถูกไหมแต่ว่าเขาจะติดตามคุณต่อเมื่อมันเป็นประโยชน์กับเขาด้านใดด้านหนึ่งเก่งขึ้นดีขึ้นรวยขึ้นมีความสุขมากขึ้นครับถ้าเอาตรงนี้เป็นตัวตั้งคุณก็สามารถออกแบบคอนเทนต์ได้ว่าคอนเทนต์นี้ควรจะต้องพูดเรื่องอะไรอย่างยูทูบเบอร์ที่เขามีคนติดตามเยอะๆนะครับบางทีอาจจะเป็นคอนเทนต์ที่คนดูแล้วอาจจะไม่ได้ความรู้นะไม่ได้เก่งไม่ได้รวยแต่เขาดูแล้วเขา happy อ่ะเขาดูแล้วเขามีความสุขเขาก็ติดตามนะครับดังนั้นอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ถ้า2อย่างได้นะฮะสามารถควบกันได้คือเก่งขึ้นด้วยมีความสุขเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะหรือเก่งขึ้นด้วยสนุกขึ้นด้วยอย่างเงี้ยก็จะเป็นเรื่องดีครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้นะฮะคุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจ ทุกวันเวลา 7:00 นจะมีคอนเทนต์ทำให้คุณทั้งเก่งขึ้นดีขึ้นรวยขึ้นและมีความสุขมากขึ้นครับถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณก็ add Line แอดเป็นเพื่อนกันนะฮะใน @banksupakit ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ